สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็มีข่าวมาแจ้งนะคะ เกี่ยวกับการติดเชื้อของโรคโควิด-19 อยู่ที่ละแวกบ้านเย้าแม่ต๋ำนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นข่าวนะคะ ได้ทำการขอร่วมรับบริจาคเป็นข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็น้ำดื่ม ตอนนี้ขอไม่รับบริจาคเป็นเงินสดนะคะ งดรับเงินสดทุกกรณี ทางท้องถิ่นนะคะ อบต. แม่ต๋ำ จังหวัดเชียงรายนะคะ ก็ได้ทำการขอรับบริจาคข้าวสารอาหารแห้ง แล้วก็น้ำดื่ม โดยที่ผู้ติดเชื้อโควิด-19 อยู่ที่บ้านเย้าแม่ต๋ำ หมู่ที่ 4 ตำบลตาดควัน อำเภอพญาเม็งราย จังหวัดเชียงราย พบผู้ติดเชื้อนะคะ จำนวน 5 ราย แล้วก็รอนะคะ รอตรวจผลอีก 49 ราย ซึ่งตอนนี้ก็ได้ปิดหมู่บ้านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอาใจช่วยให้ผ่านวิกฤตไปด้วยกัน เดี๋ยวเราก็จะขอเป็นหนึ่งกำลังใจ หนึ่งแรงที่ช่วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ว่ามีเคสไหนบ้างที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษไหม แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ
ไม่ ขายอันต้องนี้ดีกว่า เอาไปนี่ ไอ้ยกโหลดเลย 20 บาทได้ก่อ ที่ 20 บาท
20 บาท
เออ เอา มี 2 โหลพอดีอะ
เอาสองไปเลย
เอาเลย
อันนี้หายไปอันนึง
ไหนหายก็
อ๋อ อันลบไปแหมอัน
ที่มาแก๊สไปยิงราคาเหมือนกัน
เดี๋ยวไปเอาขนมอีก โอเค ขอบคุณค่ะ เจ้า เรามาซื้อของที่ร้านนี้นะคะ เป็นเจ๊กีค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางไปที่ อบต. ตาดควันนะคะ พญาเม็งรายนะคะ มีเคสหยังพ่องก่อเจ้า
แต่ว่าขึ้นไปมันมีเคสละอ่อนครับ อายุประมาณ 5 ขวบ แล้วก็ปี้เป๋น แม่ก็เป๋น แล้วนี่มีใผผ่อ พ่อเลี้ยงน้องเปิ้นคนเดียว ทีนี้คือง่ายๆ คือว่าเปิ้นกักตั๋วเหมือนกั๋นเนี่ย
เจ้า
เปิ้นฮับไป ฮับไปลูกเปิ้น กลับไปอยู่หั้น อบต. เลย ก็จ้วยกั๋นบริจาคตังค์ครับ เฉพาะเจ้าหน้าตี้เนี่ย คือเขาเปิ้นคนละสามมื้อ
อ๋อ
แล้วก็แต่ว่ามีแหมอ่อนมีแหมคนนึ่ง มีสองคนเปิ้นอ่อนนะครับ ตี้ว่าบ่มีญาติผ่อ อยากไปกักตั๋วหมด เลยเก็บตังค์กับเจ้าพนักงานอย่างเงี้ยครับ เขามาฮับตังค์สดกั๋นไง เลยว่า เออ เอาเก็บตังค์จ้วยกั๋นบริจาคกั๋นนะครับ
เจ้า
คือข้าวกล่องเปิ้นให้สามมื้อ
อ๋อ สองคน อนุโมทนาด้วยกั๋นเนาะ
จ้วยกั๋นนะครับ
เจ้า ครับ นั่นก็จ้วยเต็ม
ขอบคุณครับ เดี๋ยวเขาพยายามเอาง่ามเงินเหลืองแหมเปิดขึ้นมาเมื่อกี้
เจ้า
บนหั้นมันมีอยู่ ถ้ามันคือ ไอ้บ้าน เมื่อกี้นี่มันคือมีห้า ประมาณสัก 400 ป๋าย
400 ป๋าย
ประชากร
จ๋ำนวนคนนะ
การเปลี่ยนด้านนะครับ เพราะเป๋นหมู่บ้านตี้เป๋นชาวเขาครับ อากาศมัน
อ๋อ
ก็เลยมีคนเป๋นพอเยอะ แต่มีความเยอะหน่อย
อ๋อ เนาะ
บ้านหนึ่งก็สี่คน
เขา ใครเป๋นอันนี้เหรอ คือนำเชื้อ
อ๋อ น้องเปิ้นมีญาติลูกกับเต้ามา
อ๋อ ติดเถิง
ครับ มาแอ่วในพื้นที่ก็มาซุมกั๋น แล้วก็บรรยากาศก็บ่ว่าบ่ฮู้จะติดนั่นแหละ
เนาะ มันบ่ฮู้กั๋นเนาะ
ครับ ก็เลยเสียหาย
โอเค
อันนี้ก็ปิดแล้วก็
ปิดแล้วครับ ปิดแล้วครับ
เจ้า สวัสดีเจ้า
ครับ